อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ช่องของเราจะมีอยู่2ช่องทางนะครับผม ช่องแรกคือเกษตรกรวิชาแพะ ช่องที่2ชอแพะพาเที่ยวครับผม วันนี้ผมก็จะมาขอ แบ่งแม่พันธุ์ตัวเล็กหย่านมสัก 2-3 ตัว หรือจะเอาแม่พันธุ์ตัวใหญ่1ตัว แม่พันธุ์ตัวใหญ่1ตัวนี่ก็อุ้มท้อง ท้องแล้ว ท้องประมาณ2เดือน หรือจะเอาตัวเล็กดี ผมก็ยัง ไม่แน่ใจ แต่คลิปนี้ผมก็จะมาขอความคิดเห็นจากป้าบุญยังครับผมไปฟังกันเลย
ได้แล้วดี
เอาแม่ใหญ่เลย
ข่อยเห็นมาแล้วข่อยเลี้ยงแล้ว
ครับ
เขาออกลูกสองเทื่อเจ้าของท่านได้ออกอยู่
มันก็ยังว่าอีกโดนน่ะเนาะ
โอ้โดนอีหลี
เอาไปอีก8เดือน แต่ว่ามันก็
8 เดือนเอาสมมติ8 เดือน9 เดือนมันทับ มาอีก5 เดือนเอาปีกว่าเรา
แม่น
กว่าจะได้ลูกนะ
โอ้ย
กว่าสิได้ลูก แต่ว่ามันสิได้รู้ซั่นเดะ <laughs> มันจะได้รู้ว่าอิหยังวะ แบบ มันอายุเท่าใด มันเป็นจั่งใด จั่งซี้นะ โอ้ น้ำเสียขายกุ้งติ ป้าเนี่ย
อีหยังก็เท่าล้านเพิ่นน่ะอีหยังก็คิดเจริญบ่ว่าอีหยังก็ ร้านขายกุ้งอยู่อายาลาดิแม่
ร้านหยังลุง
ร้านนายเอกร้านหยังเท่า คิดเจริญนะสอนเจริญอีหยังล่ะ
ครับ
ร้านเราน่ะง่ายแท้ดอกกูอารยาไล่ล่าน่ะโรงงานเราเป็นสิบเป็นเศร้า
ครับ
มีขึ้นไปยังบักนั่นน่ะ เบิ่งเงียวเบิ่งน้ำเสื้อผูกใส่ขาเจ้าของ
อยากทับบ่
อยากทับแต่ว่าทับบ่เป็น
บ่ว่าทันได้เป็น
แค่ตัวนี้ข้อยซื้อมาจากผู้ใหญ่หิม
แค่ตัวไหนตัวเนี้ย
ตัวบอก22นี่ ข้อยซื้อมา22,000ก็เลยใส่ซื้อมันเลยครับ
ซื้อ22เลย
22
นี่บักสามบัก
เอออันนั้นบักสาม
บักสองกับบักสาม
นี่บักสาม
ที่ว่าปล่อยมันลงมาอีพุดนะเขา
เอาปล่อยอีพุดลงมาเบิ่งก่อนน่ะลุง
ปล่อยลงมามันเป็นหยัง
นั่นน่ะอีพุดนั่นน่ะ
นี่มันไปขังมันไว้เฮ็ดหยังปล่อยลงมาโลด ย่ามันเขากินยาจังอาไว้ยังมันแรงยังเลยมาเจ้านะ
ขันเป็นขันเปิด แล้วบ่ได้เฮ็ด
ว้าย บ่ได้เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
ค่อยอยู่
มันเขาหญ้าออกหญ้านั่นลุง
เจ้าก็ปิดปล่อยประตูมันออกมาก็ออกมาเด้อล่ะอีพุดบ่ปิดบ่เอาปล่อยตัวอื่นก็ได้อีเตี้ยมันก็บ่ปล่อยมันลงยางจักเที่ย ปล่อยลงยางแม่เว้ย มันจะออกกำลังกายมันนอนมันแฮงอ้วนแล้วมันแฮงอ้วน
แท้หมู่นี่ นอนดีแท้ มันเมื่อยมันกินอิ่ม
มันเมื่อยกินอิ่มมันสั่นเฮา
เมื่อยน้ำกิน โอ้ยอีหัวขาวนี่แม่อีติ้งนี่แม่
อารมณ์มันเป็นหยังคือไข่
โอ้มีนมเดียวสิป้า
สองนมเดียวมันไข่นมหนึ่ง
แพ้นมไข่จังซี่สาเหตุจากหยังป้า มีปะ
มันเป็นแผลมันเก็บนมมันได้หั่นน่ะหั่นน่ะหัวนมมันเป็นปูคนบ่ใส่ยามัน
อืม
มันเจ้าก็ได้ลูกตัวเดียวถ้าตัวเจ้าว่านั่นแหละ
อ๋อ ที่ผมถามมันติ
แม่มันก็ตีนคือกัน
ลูกก็เลยติง เอาเตือนหยังผม
แม่มันตีนแม่อีตีนอีตีนมันก็เลยออกลูกมาได้อีตีนแต่ว่าลูกมันลูกน้อยมันบ่ตีนเด้
ครับ
ลูกที่ซุ่มเป็นสาวน้อยที่ว่ามันท้องแล้วนะ
ครับ
ตีน
อ๋อครับผม
มันได้มันนี่มันแต่ว่ามันเลี้ยงลูกดีทุกนี่นะ
ครับ
เป็นแพะนมเนาะ มันเป็นแพะนี่มัน มีเลือดของมัน นมมันดี
ครับ
เป็นหยังวะ
สวย นี่ลุงก็กำลัง ทำความสะอาดคอก
มักไป
มักแล้ว
เนี่ย
ค่อยมาหาเนี่ย
ว้ายพวกแม่น้ำเชื่อมันน่ะปีมันใช้ขามันเบิดเรา
ว่าตัวเอามักไปเถอะเห็นแล้วบ่
อ๋อเห็นแล้ว
รองห้ากันแล้วบ่
ยัง สิต่อน้ำป่าทีนึงแล้วก็มาต่อน้ำลุงอีกทีนึง
ลุงบ่มีไฟ
ลุงพอมีติดเลยเนาะ
อ่า
นั่นน้ำแล้วครับน้ำแล้ว มันนำโชว์เลยเด้อน่ะ
น้ำไปซื้อ
โอเค เอาโชว์เนี่ยน่ะ
นี่เด็กอีเก้งนี่เด็กแม่
ไหว้บ่บัดนี้ นะ
นะ
ไหว้บ่
เอาวุ่นวายไปตื้นเดียว
เส้นมันเส้นแล้ว เรื่องว่ามันเส้นได้คำนี้แล้ว
นี่เดี๋ยวลูกอีติง ลูกอีติงน้อยอ่ะหัวนมมันบาดได้หันเห่ามันบ่เป็นตูมนะเจ้าก็บ่ท่าใหญ่
อ๋อนี่
หัวนมอีตังน่ะบาด ใครยืนอยู่หั่นน่ะ นี่ล่ะ
นั่นนะ
ว่าเลี้ยงน้ำมันสิล่ะ หัวนมมันบาดลูกมันกินนมบ่ได้เพิ่นบาดเลย
ลูกมันกัดเหรอวะนี่เป็นแผลอยู่นั่น
หัวนมมันเป็นแผล
อ้าว แล้วนี่ลูกมันน่ะงามเลยน่ะ
อันนี้ลูกมันนั่นแหละ ลูกมันบ่มีติง
ครับ
นี่อีติงไงก็ลูกมันบ่มีติงอันนี้ลูกมันเลยค่ะ ลูกอีติงไงเด้ค่ะ
อืม
ลูกอีติงนี่แม่ตัว นั่นลูกอีติงน่ะ
นั่นน่ะ
เออนั่นลูกมันน่ะนี่นี่นี่นั่นนี่ตัวแม่เออ
เนี่ย อ๋อเนี่ย
เออ มันอยู่กับพอพันธุ์ที่เขาเจ้าว่า
ครับ
พอพันธุ์มันก็บ่ได้แม่มัน
งามบ่งามอยู่ที่พอพันธุ์เนาะ
ลูกตัวนี้เด้นี่นะ
ครับ
ลูกตัวนี้เด้ตุ้มแม่สาว
ลูกบักเนี่ย
เออเรื่องหมอกยางเรื่องลูกมัน
ให้ลูกงามเลยเนาะ
มาหรอก
แต่มันก็ยังเป็นเหี้ยนอยู่นะ
มันเป็นนั่นตัวอันนี้นะมันตกมาเศร้า
เจ้
มันเป็นฝนมันลม
อ๋อ เสียงเงี้ย
อะไรจ้า
ตัวนี้เพิ่งเห็น
ไหน
ลุงเอาอะไรให้ครับ
นะ
กระถินเนี่ย
เออผักกระถินแพะ
อ๋อ
ผักกระถิน กระถินริมรั้ว
อืม ดู กระถินสับ โอ้กระถินสับแพะกินดีมากครับผม กินแล้วมีแต่ตัวอ้วน ขึ้นมาก็ โอ้โห อันนี้ก็เป็นตะกร้าที่2แล้วนะครับ ที่ลุงแกเอามาให้แพะ วันหนึ่งเนี่ยที่ผมสอบถามแกวันหนึ่งแกจะให้3เวลานะครับ มีเช้ามีกลางวันแล้วก็มีตอนเย็น และที่นี่แกก็ดูแลทำความสะอาดได้ดีมากครับผม ก่อนจะให้อาหารทุกครั้งแกก็จะทำความสะอาดรางให้ อาหารทุกครั้งนะครับผม เพื่อแพะจะได้กินของที่สดใหม่ ทุกครั้ง โรคภัยก็จะไม่มี แพะก็เลยมีแต่ตัวอ้วนแบบนี้ครับผม อ้วนมากครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม